สวัสดีครับ เช้านี้ก็พามาดูวิธีการหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยทำบ่อยๆ ก็คือวิธีการ ในกรณีที่เราซื้อต้นฝรั่งมาในราคาที่พอประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะขยายไปเพิ่ม หรือว่าบางท่านก็กลัวว่าไส้เดือนฝอยจะกินรากทำให้เวลาที่เรานำลงปลูกไปในดินหรือในกระถางแล้วก็จะทำให้ ฝรั่งนั้นตายได้หรือว่าไม่เจริญเติบโตครับ ก็มีวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือถ้าเราซื้อต้นฝรั่งมาใหม่ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็ตามนะครับ สายพันธุ์แพงหรือไม่แพงก็ตาม แต่ว่าถ้าเรามีต้นตออยู่แล้วนะครับ ที่เราปลูกไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ที่เป็นต้นเพาะเมล็ดที่ผมปลูกไว้ ผมก็เก็บไว้สองกิ่งเพื่อดูลูกเขานะครับ แต่ว่าอีกกิ่งหนึ่งผมก็เอามาทาบนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งแดงศรีสะเกษเบอร์สองนะครับ ซึ่ง ผมเพิ่งจะซื้อมาครับ จริงๆก็ที่แรกว่าก็ตัดสินใจว่า ไม่อยากซื้อเลยแต่ว่าด้วยความอยากได้ครับ ก็เลยซื้อมา เพราะว่าอยู่ในสวนนี้ก็มีหลายสายพันธุ์พอสมควรครับ แต่ว่าฝรั่งใบแดงศรีสะเกษนี่เขาบอกว่ารสชาติดีแล้วก็ติดผลง่ายเลยลองซื้อมาดูครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็ เผื่อกันลื่นนะครับ กันลื่นก็คือว่าเวลาที่ลงปลูกนั้นอาจจะมีไส้เดือนฝอยรากปมเข้ามาทำลาย หรือว่าไม่แน่ใจว่าพื้นที่เราปลูกนั้นมีปัญหาในเรื่องของ ดินที่เราปลูกหรือไม่ เราก็ใช้วิธีการนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีต้นตออยู่แล้วไม่ว่าสายพันธุ์ไหนหรือว่าต้นที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนหรือต้นเพาะเมล็ดที่เราปลูกไว้ก็ตาม เราสามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ก็คือนำต้นที่เราซื้อมานั้นมาทาบกิ่งไว้ก่อนครับ ทาบกิ่งเราก็ ที่ผมซื้อมานั้นตุ้มด้านล่างนี้ก็ไม่โตแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาขยายใส่กระถางไว้ พอที่จะให้เขานั้นรากเดินดีมากขึ้นครับ เวลาที่ อยู่ในกระถางแล้วก็รอระยะเวลาที่แผลตรงนี้ติดดีนะครับเนี่ยแผลที่ตรงทาบเนี่ยถ้าติดดีแล้ว ผมถึงจะตัดออกแล้วตัดออกเราก็จะได้ ฝรั่งแดงศรีสะเกษเบอร์สอง หนึ่งต้นเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ กับต้นที่ผมซื้อมาส่วนนี้นะครับ ผมก็จะนำลงปลูกในพื้นดินหรือว่าขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นกระถางเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมชอบที่จะปลูกลงดินเนื่องจากว่า อัตราการเจริญเติบโตนั้นดีมากแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ครับสำหรับวิธีการนี้ผมก็เคยทำคลิปไปในช่อง YouTube ของผมแล้วครับ ก็เอามาฝากแล้วก็รื้อฟื้นความจำของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ว่าวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราซื้อฝรั่งหรือผลไม้ชนิดไหนนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ที่มีราคาแพงแล้วก็เราไม่มั่นใจว่าเวลาที่เราจะปลูกลงดินแล้วจะโดนไส้เดือนฝอยทำลายหรือไม่เราก็เอามาทาบกิ่งแบบนี้ครับไม่เฉพาะฝรั่งนะครับ พืชสายพันธุ์อื่นก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันถ้าหากว่าเรามีต้นตอที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นตอที่เกิดจากกิ่งตอนหรือว่าต้นเพาะเมล็ดสามารถใช้ได้หมดครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติดเพราะว่าถ้าทาบแบบนี้ติดแน่นอนเนื่องจากว่า เขามีต้นด้านล่างนะครับ ที่เป็นต้นที่ใช้ในการหาอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงในการสร้างเนื้อเยื่อเพื่อที่จะให้ติดกับต้นตอที่เรานำมาทาบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลายคนก็ใช้บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราซื้อต้นไม้มาแพงๆครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมาอันนี้เป็นฝรั่งม่วงจักรพรรดินะครับ ซึ่งผมซื้อมาต้นเสียบยอดครับ ช่วงนี้ราคาไม่แรงแล้วนะครับ ช่วงแรกๆนี่ก็ราคาแพงเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ราคาหลักร้อยพอที่จะหาซื้อได้ก็หาซื้อมาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเทรนครับ ซึ่งผมเองก็ คิดว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่ด้วยความอยากความชอบส่วนตัวก็เลย ซื้อมานะครับ เนี่ยผมก็ทาบทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ต้นตอที่ซื้อมาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทาบไว้ให้เขาติดแล้วก็ค่อย ตัดนะครับ ต้นแดงศรีสะเกษเบอร์สองนั้นผมก็ตัดออก ตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แต่ต้นนี้ผมไม่ตัดออก ท่านทำแบบนี้ท่านจะตัดออกหรือไม่ตัดออกก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้า ควั่นกิ่งที่เกิดจากต้นตอแล้วนะครับ ต้นตอตัวนี้นะครับ ถ้าควั่นกิ่งแล้วก็ตัดกิ่งออกแล้ว ท่านจะต้องตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดกิ่งต้นตอตรงนี้ออก เพราะว่าจะให้ต้นตอนั้นใช้น้ำเลี้ยงมาเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีตรงนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ กลับมาดูฝรั่งแดงศรีสะเกษเบอร์สองนะครับ บางท่านก็บอกว่าซื้อมาใหม่ทำไมยอดไม่มี ยอดที่ผมยอดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผมได้ตัดไปเสียบยอดแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณ สี่ห้า ต้นกำลังอยู่ในถุงอบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดอีกส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย ผมตัดไปที่ใช้ในการเสียบยอด ก็ได้เพิ่มอีกหลายต้นพอสมควรนะครับ ประมาณ สี่ห้า ต้น ก็วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่น่าสนใจอีกวิธีการหนึ่งครับ ซึ่งเกษตรกรส่วนหนึ่งก็ใช้กันอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ